ช่องจอมมารหมีจะครบ 20,000 sub แล้ว อย่าลืมมาร่วมกิจกรรม Q&A ถามมาต่อไปถามทำไมใครถามในเพจที่ลิงก์ด้านล่างเลย อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม sin อีกแล้วนะฮะกับรายการ MAOKUMA ล่าท้าผีเอ้ยนี่โอ้โหไปพูดซะเลย ยังไม่เปิดรายการนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ เอาตังก่อนนะฮะก็นะครับอยู่กับ ช่วงCJ ล่าท้าผีอีกแล้วนะครับintro ขึ้นไปครับผมยาวๆเลยฮะ นะครับก็เป็นช่วงที่ CJ จะพาไป ดูผีใน แผนที่ต่างๆในเมืองซานแอนเดียหรือว่าไม่ใช่ซานแอนเดียอย่างเดียวนะไปทั่ว map นะครับก็ ก่อนจะเริ่มนะครับฝนตกครับ <laughs> อ้าวไอชิบหายนะครับก็ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกระทืบไลค์ก่อนครับผมให้ถึง100ไลค์เลยนะกระทืบไลค์เดี๋ยวนี้เลยผมให้เวลานะครับตอนนี้เลย กดเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูผีที่ชื่อว่า ผีตัวตลกนะครับนะ ผีตัวตลกมันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับนี่ นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านพัก ลายๆนะฮะ ล้างๆอันหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปขี่รถไป part นี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าขี่รถนานหน่อยนะ โอเคผมจะเอาคันแรงไปนะครับมาคันนี้เลย โอเคไปกันเลยนะครับออกเดินทางไปหาผีตัวตลกกันนะครับ นะ ต้องเดินทางจากบ้าน CJ ไปนู่นก็หลายกิโลอยู่นะครับโอ้ตรงนี้รถแรงๆทั้งนั้นนะครับ ผมจะไม่เอา เพราะเราจะพาคันแรงคันนี้ไปนะฮะ ไปกันเลย ไปถูกทางเปล่าวะเนี่ย น่าจะถูกนะครับไปให้สุดแล้วก็เลี้ยวนะครับ นะ หลายคนเรียกร้องมาครับว่าพี่ช่วยทำอีกนะครับช่วงล่าท้าผีนะครับสนุกมากนะครับนี่กลับมาแล้วนะครับ นะก็ ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้น้องๆอาจจะเห็นแล้วนะครับก็คือ ให้น้องๆไปคอมเมนต์นะฮะพี่จะทำ Q&A นะครับเนื่องจากว่าใกล้จะครบ 20,000 sub แล้วนะครับก็ไปคอมเมนต์กันด้วยนะในเพจนะครับจะถามคำถามอะไรเกี่ยวกับพี่ก็ได้นะครับ ช่วยๆกันคนละหนึ่งคำถามเดี๋ยวพี่จะคัดมานะฮะ โอเคนะ ตามนั้นอย่าลืมไป คอมเมนต์กันด้วยล่ะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวพี่ ลงไว้ให้นะครับโหขี่ย้อนสอนเลยนะครับเนี่ย นะครับโอ้มืดมากแถวนี้น่ากลัวชิบหายนะครับ โอเคเราต้องเดินทางกันยาวๆนะครับ EMD ตัวนี้มันเบลอด้วยเบลอด้านหน้านะครับทำให้ดูหลอนๆ พี่นี่หลอนเลยนะครับต้องเลี้ยวทางนี้นะครับโอ้ยชน โอ้โอ้โหมาผิดซอย โอ้โหหมอกลงด้วยครับพอมาถึงหมู่บ้านนะฮะหมอกลง นะครับโอ้ยใจเย็นครับพี่ ยกล้อโชว์ไปทีนึง ถึงแล้วใช่ป่ะ เราไปจอดที่บ้านอุ้ยโอ้โหไปจอดที่บ้านของเรากันก่อนเราซื้อบ้านไว้แถวนี้นะครับ โอเค เลี้ยวไปเลย นะ บ้านนี้ใช่ไหมเฮ้ยผิดหลัง <laughs> เข้าผิดบ้านไอชิบหายมีรถไหม โอเคครับจอดรถไว้นะฮะแล้วก็ เข้ามา save ก่อนนะครับ กันเอาไว้นะฮะ มีจุด save ไหมโอเค save ไว้ครับ มันเป็น6 โมงเช้าซะเลย ขอทำสูตรใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ เอากดผิดอีกโอ้ ไหนวะเอากดผิด เอา เดี๋ยวออกไปดูที่ ยังเช้าอยู่หรือเปล่า โอเคเช้าแล้วนะครับ ขอทำเป็นกลางคืนนู่ ไม่เอาเช้า โอเคมาถึงกลางคืนแล้วครับป้าจักรยานหน่อย ตบป้าแม่ง ร่วงเลย นะครับแม่ป้าผมขอจักรยานแป๊บเดียวเอง นะ นี่นะครับมันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ เป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนมากันนะฮะ นะ เราจะขี่จักรยานลงไป นี่ครับตรงนี้นี่นะครับ นะ เราจะลงไปเดินสำรวจแถวนี้ก่อนนะครับ เราจะไม่เดินไปตรงนั้นก่อนนะมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ นะ ไอ้ผีตัวตลกนะครับมันจะพาเลื่อยนะครับเป็นผีตัวนี้จะพาเลื่อยนะครับ นี่เป็นวีลแชร์ครับมีตั้งอยู่อันนึง ได้ข่าวว่ามันเป็น Easter egg ด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ Easter egg ของ game อะไรมันเป็น Easter egg ของ game อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปบวกกับมันนะครับเราพาไอ้นี่มานะฮะ นะเราจะบวกจนกว่าเราจะตายนะครับแล้วเราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะไป มานะฮะ โอ้โหมีเสียงด้วยยัดเข้นั่นนะครับ ผีตัวตลก ว่าไงทำไมยืนนิ่งเลย ยืนนิ่งเลยจะบวกไหมบวกเปล่า บวกเปล่าสัตว์บวกเปล่า ฮะเนี่ยมาแล้วครับมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ยิงทีฝุ่นตลบ ยิงทีฝุ่นตลบอุ้ยอุ้ยไอ้หำพาเลื่อยพาเลื่อยด้วย พาเลื่อยด้วย พาเลื่อยทำไมครับ ฮะ โอ้ฝนตกด้วยโอ้ติดติดอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยโอ้โห โอ้โหฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าแลบยิงยิงนี่ นี่อุ้ย อุ้ย อะไรอุ้ย ปืนอื่นต้องเอาปืนอื่นแล้ว ยิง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  ไม่ตายด้วย ฟักฟักจริงๆ ไอผีตัวตลก เอาไป เอาไปเอาไปโอ้โหไม่ตายด้วยครับบวกแม่งเลยนี่โหโอ้ อุ้ย นี่นี่นี่ ไม่ตายนะครับ โอเค อะไรเสียงเลื่อยแม่งดังชิบหายดังชิบหายไอผีบ้าไอผีตัวตลกไอไขมันอุดตัน นี่นี่อุ้ย มันจะตายแล้วเว้ยจะตายแล้วเว้ย อุ้ยเอาชิบหายตายเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาฆ่ามันอีกครั้งหนึ่งนะครับมา เราเกิดเฮ้ยเราเกิดโรงพยาบาลแถวนี้เลยไม่เป็นไรนะครับนะ เราขอทำสูตรมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราต้องทำ2ครั้งนะครับเนื่องจากว่าสูตรมันทับกัน โอเคนะครับ วิธีฆ่าผีตัวนี้มี2ทางนะครับไม่เหมือนผีตัวอื่นนะ ผีตัวอื่นจะมีวิธีฆ่าอยู่วิธีเดียวก็คือถ่ายรูปใช่ไหมครับ แต่ผีตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ผีตัวนี้มันมี บางอย่างที่จะทำให้ฮากว่านี้ครับ นะ ก็คือ ให้ผีมันเดินมาหาเราให้ลงน้ำครับแล้วผีแม่งจะตายนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ฮามากไม่รู้ว่าจะฮาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป นะโอ้โหไม่มีรถจักรยานให้อีกแล้วเลยครับเนี่ย โอ้โหนี่ผมอยู่คนละเมืองกันเลยนี่หว่า เอาชิบหาย ต้องเสกรถใหม่นะครับ ไปเลยโอ้ผิดคันอีกไปเปิดประตูให้เขาด้วยเนี่ย ไป เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันนะครับ นะเราจะไม่ถ่ายรูปมันแต่เราจะพามันลงน้ำนั่นเองนะครับเรามาดูว่ามันจะตายจริงหรือเปล่านะผีนี้จะกลัวน้ำหรือเปล่านะผีเกมนี้จะกลัวน้ำจริงๆหรือไม่ไปพิสูจน์กันครับผมไปเลย ยกล้อโชว์ไปเลยหมอกลงด้วย อ่ะ โว้ซิกแซกไปครับ อ่ะถึงแล้ว เราจะขี่ลงไปทางนี้เลยหรือเปล่า จัดไปไฟกระพริบ อุ้ย ฟัก ลงไม่ดูเลยว่ามีดินหรือเปล่า ลงแบบพุ่งพุ่งหลามพุ่งหลาม ไปดูกัน นะครับผมจะไม่ใช้กล้องถ่ายรูปเลยนะครับในการฆ่าผีตัวนี้ในครั้งนี้นะครับ ผมขอเอาปืนมาล่อแล้วกันนะ เหมือนเดิมครับผมปืนนี้ นะ มาไอผีบ้าไอผีตัวตลกบ้า ว่าไง เอาดิ มาดิ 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 <laughs> มา มา ล่อมันมาครับ ล่อมันมาครับ มาทางนี้ครับ มาทางนี้ นี่ นี่ ไอ้ผีบ้า ยุงนี่ มา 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 วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้ แน่ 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 วิ่งมาครับ วิ่งมา ให้มันวิ่งมา ให้มันวิ่งมา ให้มันวิ่งมาครับ แน่ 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 ลงมา ลงน้ำมา เดี๋ยว ขอขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะวิ่งลงมาครับ มันจะวิ่งลงมาแล้ว อ้าว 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 <laughs> ตายเลยครับ โอ้โห fucking shit นี่วิธีฆ่าผีแบบง่ายๆนะครับ ในการฆ่าผีตัวตลกนะครับ วิ่งให้มันมาจมน้ำแล้วมันก็ตายไปนะครับ อ้าวโห ตายน่าอนาถมากผีตัวนี้นะครับ fuck จริงๆ fuck มากๆ เราจะพาศพมันขึ้นมานะครับ ขึ้นไป เป็นไงล่ะ ซ่านัก ไอ้หอยหลอด ทำมาซ่านัก ฮะ ซ่านักละมึงอะ ซ่านัก นี่ไง นี่ไง ตายเลย นะครับ เราจะ ช่วยส่งเขาไปสู่สุคตินะครับ โดยการ <laughs> บุ้มมันนะครับ บุ้มมันนะครับ โอเค ไปเลยหลายๆดอกเลย หลายๆดอก นะครับ โอเคครับ ก็ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะ รักผมไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามผลงานต่อไปด้วย อย่าลืมกระทืบไลค์ แล้วก็ไปคอมเมนต์ใน Fanpage ด้วยนะครับ กับการทำ Q&A นะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย แฮ่ๆเละเลยดีมึงไอสัตว์